ครับสวัสดีครับผม พ้อกันอีกแล้วครับวันนี้ครับก้อนคำอิสานบ้านแมด เมื่อนี้วันศุกร์ครับพี่น้องครับ หลังจากเมื่อวานนี่ ช่วงบ่ายฝนได้ ตกลงมาอย่างแห้งเลยครับเมื่อวานนี่ครับ ลมพัดอย่างแห้งฟ้าห้องครับพี่น้องครับ นี่แหละครับเพชรเขาน้ำท่วมแล้วก็ ลมพัดเขาลมหมดครับเมื่อวานนี่ครับ เมื่อวานเพิ่นเกี่ยวบ่แล้วครับเมื่อวานนี่ครับ ครับหลังจากเมื่อคืนฝนตกลมแห้งฟ้าห้องอย่างหนักครับ เขา เพิ่นก็เลยลมแบบนี้แหละครับน้ำก็เลยมีครับ ลมแห้งหลายเขาก็เลยลมครับ ตามธรรมดา ฝนมันสิบ่ตกแบบนี้นะครับ สงสัยพายุฮ้อนครับ มันฮ้อนแห้งมันก็เลยเกิดพายุฮ้อนครับ ดีอยู่ครับมันตกน้อยเดียวนึงครับมันบ่ตก เป็นชั่วโมงครับเป็นชั่วโมงนี่น้ำหลุดท่วมแน่ๆเลยครับ ตอนนี้ก็เกี่ยวข้าวนาให้พ่อใหญ่หลางอยู่ครับพ่อใหญ่หลางฟาร์มงัวเนี่ยครับเพิ่นเลี้ยงงัวน้ำครับ ข้าวเจ้าสี่สิบเก้าครับ เมื่อวานเกี่ยวมาแล้วครับช่วงบ่ายนี่นะครับ บ่ายสองบ่ายสามเนี่ยครับ ฝนตกลงมาเมื่อวานนี่ครับก็เลยได้เก็บก่อนเกี่ยวมาแล้วครับ เมื่อวานก็มีตะขี้ตมนะครับเมื่อวานนี่บ่มีน้ำบ่มีน้ำแบบนี้นะครับ ตกมาเมื่อวานนี่ครับเมื่อคืนนี่ มีขี้ตมมีน้ำบ่ว่าครับแต่ว่ามันลมพัดเข่าให้มันลมน้ำเลยจีครับ มันก็เลยเฮ็ดให้รถเฮาเกี่ยวยากจักน้อยครับ อันจะใส่เวลาจักน้อยครับ เพราะว่าเขาล่มก็ที่เห็นเห็นนี่นะครับก็สิฟ้าวเกี่ยวออก เพราะว่าขันบ่เกี่ยวออกมันก็สิ ขังน้ำแช่น้ำเขาก็สิเน่านะครับ ฟ้าวเกี่ยวออกเอาไปให้ช้างมันเพิ่นตากน้ำไปอบแห้งก็ตากไหมครับ ท่านหนึ่งของไอ้ท่านสมควรครับ นี่ครับ มีลูกน้องติดรถดีกว่าบ่มีครับพี่น้องครับ พอได้มีหมูนังไปน้ำครับ แต่ว่ามื้อนี้อาจจะใช้เวลาโดนนะครับเพราะว่าเขาไอ้ ไงหลังเพิ่นไอ้ล้มไปหมดเลยครับคุณ พูดละครับไปฮอด ฟาร์มงัวผมครับเถียงหน้าเพิ่นพุ่นละ เพิ่นกำลังปล่อยน้ำออกอยู่ครับฝนตกมาเมื่อวานนี่ครับ เอ้ปัญหาเลย ฝนตกซื่อๆเพราะว่าเนี่ยเขาล้มเอ้ยล้มมาพร้อมนี่นะ ครับเนี่ยครับเฮ็ดให้เขาล้ม เขาเสียหายหมดครับ เขาก็ต้องมาเกี่ยวไปให้ผู้ลาให้ช้างเขาไปอบไปตากแห้งเอาครับ ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจากไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม